เจเกอร์เฮ้ยเจเกอร์ทำไมมึงโชว์จังวะมันเป็นโรคอะไรมันชอบโชว์อ่ะโชว์แล้วตายขึ้นมาใครรับผิดชอบฮะ
<laughs> เจเกอร์เทพ
เนี่ยมันชอบโชว์อ่ะนะแล้วเดี๋ยวดูมันตายเลยดูมันตาย
หนึ่ง ดูนะ3 ที 21ไม่มี กันแล้วเหรอ
เนี่ย <laughs> สวย ตายหาตายหงของทีมัน
ฝั่งนู้นมันรัชว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ แตกหนึ่ง
วิ่งสวยระวังอีก
One more, Ella, one more.
ดูข้างล่างไปเดี๋ยวกูดูข้างบนให้
Ella, below you, below you. There's no one there.
โดนไฟลนตูด
เชี่ย
Last one's outside.
เดี๋ยวเพลงโดน
อาสวัน
โอ้ยเฮียยิงไม่โดนได้ไงวะ หน้าต่างข้างนอกเรลลิ่งข้างนอก นิกอยู่ในนี้ไปอยู่ในนี้ไปอยู่ไป นี่อยู่นี่ มารัดเข้าอีกฝั่งหนึ่งมันจะรัด โดนระเบิดแกซีบอทิกเกอร์แกซีบอทิกเกอร์ สวย จีเว้ย เดี๋ยวก็ตายเนี่ยเห็นไหมโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ
You must recover the defuser.
There.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. One op 4 remaining. You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back. Op 4 eliminated.
Bruh.
Successful. You must recover the defuser.
What the fuck?
One Op 4 remaining. Op 4 neutralized. Mission successful.
ยกพี่ยกพี่ You can you get that friend. คอคอคอ friend.
กูเพิ่งคอไปมีจะคอเลยนักหนา
<laughs> เพิ่งคอไปเออเพิ่งคอไปอ่ะออฟฟิเซอร์เพิ่งคอไปเลยอ่ะ
No my spawn peek.
No man come here. Nice.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
สวยครับ
ฮะชันก้าอยู่ไหนอะมันอยู่ตรงไหนวะชันก้า
นั่นพันกล้าโดนละ
นี่ไง
เออนั่นไงนั่นไง
ชันก้า
สวย
เฮ้ยเรียบร้อยทาชาก้าเรียบร้อย
สวยสวยสวย
มันสปาพีกเหรอ
แต่กูกลัวไอ้เนี่ยกลัวเมลูซี่เมลูซี่อยู่บนตู้อ่ะซึ่งกูสู้ตู้ไม่ได้
เมลูซี่ไม่อยู่เมลูซี่ไม่อยู่มันอยู่มุม
เฮ้ยเอ้า
มุมมะวะ
วาคิลี่โคตรโล
อยู่มุม อยู่มุม
อยู่ไหนเนี่ยซีซีเหรอ
อ๋อมันเห็นโดนละมันเห็นโดนละต
โอเคโดนผมอ่ะ
รงเครื่องที่ยึดจุดเลย
ซ้ายมีนะฟิว ฟิวซ้ายมีอะ ไม่ใช่ด้านล่าง
หัวโผล่แตกหนึ่ง
เอ้ยนั่นนั่นนั่นฟิวฟิวฟิวซ้ายซ้ายซ้ายวาคิลลี่เอ้ยระวังระวังดัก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 ระหว่างมันขึ้นมาดัก
ไอ้เชี่ย ได้ไงเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วฟิวโอ้ ไม่เป็นไรในไทย อีกมีนะทางตรงยาวอีกทางตรงยาวมีซ้ายมีนั่นแหละวาคิลลี่
ข้างในอะ
ไม่ทางตรงตรงบันไดอะตรงบันไดอะ ไม่ใช่บันไดนี้อีกบันไดหนึ่ง
โอเค
ระวังอาจจะมี ระวังหลังด้วย
เสียวเสียวเสียงซีโฟนี่แหละ
ขึ้นทวิกขึ้นข้างบนได้ปะ
ได้แต่จะไปยังไง
เอ้ยกล้องวาคิลลี่
เข้าเลย
มันทำลาย CPU PC ยัง เอ้ย
เอ้ยจะแตก
เอ้ยมันยังไม่ทำลาย PC ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เอ้ย
ไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ทำลาย PC แล้ว
ไม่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 มันขึ้นขอบได้มันปีนได้ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ยจะปีนได้แล้ว
ใจใจใจ
เอา
เอาครับ
เอ้า
ตายห่าแล้วแม่ง
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
ตรงไหน
ตรงไหนสักที่หนึ่งเนาะตรงไหนสักที่หนึ่งผมมองไม่เห็น
ไอ้เอาไอ้ ตีดออกก่อนได้ไหมเนี่ย
ด้วย
เฮ้ยได้
เอ้ยสวยสวย
เอาไอ้แหลก
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆอย่าไม่ต้องรีบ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
มันน่าจะนอนอยู่ใต้โต๊ะไหนสักโต๊ะหนึ่งอะ
อ่ะ ใจเย็น
ไม่ถ้าขึ้นมุมนี้ได้คือรู้เลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินช้าๆดิ เดินช้าๆเดินช้าๆค่อยๆค่อยๆ
ไอ้เหี้ย
ไปเลยก็ได้นะ มันนอนอยู่
มือโมโรซี่แหละเลยขึ้นยาก
เนี่ยเฮ้ยมันแหลกอ่ะมันปีนกินอ่ะ
ค่อยๆปีกินแต่ก็เห็นปกติอะ
ใต้โต๊ะไหนสักโต๊ะหนึ่งอะ
56วิ
โอ้ยโอ้โหแตกหนึ่ง
เอ้ย ไหนบอกมันนอนยังไงวะ
OpFor eliminated. Friendly.
มันไม่นอนแล้วมันไปแล้ว
อ๋อ เยี่ยมไปเลย
ไปดีรออะไรคาเวล่าตามมา สวยไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้อะไรวะ
OpFor has eyes on the hostage.
สวยไปจบ
One OpFor remaining.
แตก
OpFor eliminated. Successful.
เฮ้ย
แล้วทำไมมึงไม่เอา defuser กันวะ
เอ้ยวาคิลลี่โอ้โอ้ sorry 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 I'm so sorry นะ
CT เคลียร์ปะวะ ไม่ไหวไหมข้างในอ่ะไหวปะ
เออ
กำลังเคลียร์กำลังส่งกำลังเข้าไปกำลังส่งชั้นบนชั้นล่างนี้ชั้นบนชั้นล่าง
ไอ
สวย
ชั้นล่างชั้นล่างในห้องตอนนี้เขาเข้ามาถึงห้องมันแล้ว
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ตอนนี้เข้ามาถึงห้องมันแล้ว
โอ้ยชั้นบนเยอะชั้นบนเยอะ
No one on site, no one on site. Pick up the defuser and plant.
Hey go to side go to side now go to side อยู่ไหนวะ
Upstairs.
โอเคโอเคเข้าเอ้ยมันอยู่ข้างบนหมดเลยมันอยู่ข้างบนกันหมดเข้าได้เข้าได้เข้าได้ defuser อะ
Defuser ไปทิ้งไว้ไหนอะ
Come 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 to plant come to plant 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 plant
กูกดชั้นบนอยู่
Defuser then.
ชั้นบนแตกเหลืออีกตัวหนึ่งชั้นบนอ่ะ
Plant fast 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 fast
เอ้ยเจาะแล้วเจาะได้ไหมเจาะได้ปะ
Pick up the defuser then next time.
เดี๋ยวกูเจาะ hatch ให้เดี๋ยวกูเจาะ hatch ให้
มึงเจาะ hatch จากข้างล่างเลยเดี๋ยวกูจะลงไปช่วยมึง
Outside.
ระเบิดดิได้ปะไหวไหมเนี่ย
เปิดระเบิดอยู่โอเค
สวยสวย nice nice